มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ ขนมจีนอบแห้ง KPP นะคะ ใส่ลงไป กินส่ำนี้พอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้ไอพาพี่น้องมากินตำกุ้งนะคะ กับหัวหอย หัวหอยร้านนี้ไม่ค่อยจะเวิร์กสักเท่าไหร่ เฮ็ดความสะอาดบ่ค่อยเวิร์กปานใด บ่คือร้านอยู่คลองถมนะคะ ร้านอยู่คลองถมเขาล้างแค่นิดเดียวก็โอเคแล้ว ขนมจีนอบแห้งของ KPP นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ ปริมาณ 120 กรัมนะคะ ปริมาณ 120 กรัม นี่ สี่ห่อ 100 บาท ค่าส่ง 50 บาท น้ำนัวนะคะ น้ำนัวคืออะไร น้ำนัวก็จะมีขนมจีนอบแห้ง แล้วก็เป็นน้ำปลาร้า แล้วก็พริกเปียก แถมมาให้ นั่นจะราคาอยู่ที่ 3 ห่อ 100 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะ พี่น้องที่สั่งเป็น 10 20 30 50 ห่อ ค่าส่งก็อยู่ที่ 50 บาทนะคะ เป็นราคาเหมาเนาะ โห หลาย หลายแฮงจ้ะ สูตรเรณูนครเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะคะ เห็นบ่นี่ เอาอีหลีเลย โอ้ มาเด้อ มากินนำอ้าย เบิ่งนี่เส้น เปลี่ยนมุม หันซ้ายหันขวาอยู่ อื้อหือ หัวหอย มาคั่นกับมะนาวแล้วก็เกลืออีกจ้ะ เหนียว เสียดาย กิน อยู่ตลาดคลองถมอะ บ่ได้ความสะอาดยาก อันนี้แอคชั่น ห้าหกเทื่อก็ยังแบบว่ามีขี้เหงื่อ ไม่เวิร์ก ไม่เป๊ะ ผักประจำช่อง หอม ดีแต่ว่าได้ลวกหอยก่อนเมื่อกี้นี้แก๊สหมดนะคะ ค่ำๆสงสัยได้เอาแก๊สไปเปลี่ยน แต่ว่าบ่เข้าเมืองหรอก ไปโพนสวรรค์เหรอ ไปบ่แซ่บไปแซ่บแซ่บเพิ่นบอกว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพี่ไอออกไปกินข้างนอก มันฮ้อนพี่น้องจ้ะ ร้อนมาก ขนาดเปิดพัดลมอ่ะเหงื่อยังแตกเบิ่งเอา ความโมกหัวแตกน้อย อยากเดี๋ยวสิไปซื้อจานน้อยๆห้องปากไอ้เคยเพิ่นให้ไปเอาผักเน่าอยู่ได้เพิ่นบอกว่าผักเน่าอยู่เฮือนเพิ่นแตกยอดหลายหลายหิวก่อนจ้ะไปบ่ฮอดกินสำเร็จแล้วผักวันนี้พ่อแม่ทำงานหนักนะคะถอนหญ้าแต่เช้าแม่ไอ้พ่อก็ตัดหญ้ารีสอร์ท ช่องของออดน่ะเยอะมากหอยเชอรี่ อยู่นาพี่บ่าว อายก็บ่ได้ไปหาออดเลยจ้ะ ว่าสิไปหาอยู่ ไปเล่นนำ ต้องเนี่ย เส้นเล็กเหนียวนุ่มจริงนะคะ อร่อยมาก อายสิยิงแอดละเบิดนี่ ขายจริงจังละ แซ่น้องแอนเพิ่นเฮ็ดให้ มั่งเนี่ย ยาวตั้งแต่กุสุมานี่ ไปฮอดกรุงเทพฯ พุ้น มีติดบ้านไว้ไม่เสียหาย ไผบ่แซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติก็จะแตกต่างกันนะคะทุกคน อบแห้งเนี่ยเพิ่นก็จะมีความแบบเหนียวนุ่มเนี่ย อย่างเงี้ย เส้นเล็ก แต่ว่าถ้าสมมติว่าขนมจีนบีบสดมันก็จะเส้นใหญ่ แล้วก็จะนุ่ม เคยนะคะ จะขาดเร็วกว่า อายเห็นครูจุ๋ยอะนะ เพิ่นกินเห็ดตาโล่ อยากอยู่ บ่เคยกิน สิไปซื้ออยู่จ้ะ อยู่ตลาดบายพาสในเมือง อยากลองเบิ่งอะนะ ว่าเป็นแนวใด มีคนบอกว่าอยากให้น้องอายกินเลือดแปลงให้ดู พี่น้องตั้งแต่เกิดมาบ่เคยกินเลือดแปลงเลย แต่ว่ามันก็อาจอร่อยนะ แต่บ่เคยกิน รู้เลย เพราะว่า ไอ้คิดว่ามันคาว แต่ว่ามันก็อาจจะอร่อยนะ ถ้าลองเนาะขนาดจุลองก็ยังติดใจเลย <laughs> ได้การ เช้าเที่ยงเย็น เย็นสิกินอยู่จ้ะ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง บ่ายสอง ข้าวซ่า ตอนเช้าแค่กาแฟ อะไรนะ แค่นั้น ง่ายๆตัวคนเดียวเนาะ ผักที่กินมันเนี่ยบ่ค่อยถึกใจนะ บ่ค่อยมักปานใด ไอ้สิมักแบบพวก ผักเน่า หัวหอม ใบงาน่ะ แต่ กิโลหนึ่งกินได้2 ครั้ง แต่ว่าไอเสียดายกุ้ง กินก่อน บ่หมดจ้ะ กุ้งละ หลายเลย ปกติ ไอสิไปซกไอจะไปเช็คฟันเนี่ย อันนี้ไอผ่าตัดเนาะไออ้าปากกว้างบ่ได้ไอก็บ่ได้ไป รู้สึกว่ากินหยังกะติดแข้วแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้า ให้มันอ้าได้กว้างกว่านี้ ปกติเดี๋ยวไอก็จะไปตรวจฟัน รู้สึกว่าจะ มันไม่เจ็บนะ แต่เรารู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปนี่ติดนะคะ กินอะไรเข้าไปนี่ติดหมดเลย ก็เลยคิดว่า บ่ค่อยโอเค นี่ ขายซะก่อนเถอะซื้อซะ ซื้อซอยกันค่ะเบิ่ง25 บาท พี่น้องว่ามันถูกบ่ ถูกได้สี่ห่อ100เอา เก็บได้เป็นปี แม่นบ่บ่ต้องไปตลาดนะคะ บ่ต้องเสียค่าวอกค่าวิน ค่าย่างให้เมื่อย นะคะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ เออแค่จ่ายตังค์นะคะ แล้วพี่น้องก็เอาไปต้ม สิไปเฮ็ด ไปกินไปตำก็ได้ แกงเขียวหวานก็ได้ไตปลาก็ได้นะคะเส้นเล็กเหนียวนุ่มอีหลีพี่น้องนี่เบิ่งนะ ต้มมาแล้วใส่กิ้ง นะคะ ฝากอุดหนุนอายหน่อยเด้อ สี่ห่อ100น้ำนัวสามห่อ100 บาท ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย